ดีขึ้นรอยแดงๆอะค่ะ หายไปเลยอะค่ะ เคยมีริ้วรอยเล็กๆๆอะหายเกือบหมดแล้วอะ
ว้าวดีใจจังเลย
सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को।
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
กลับมาพบกันครับรอบนี้ก็คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ <coughs> สามารถที่จะโทรศัพท์ส่งเสียงเข้ามาร่วม แสดงความคิดเห็นในรายการของเราครับ ตามประเด็นที่อยู่บนจอฮะหรืออยากคุยข่าวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจข่าวไหนที่อยากจะคุยนะฮะติดตามข่าวมาแล้วอยากจะเมาส์เรื่องนี้จังเลย ก็เรียนเชิญครับ เรื่องสินค้าแพงนี่ก็ยังมี อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมฮะข่าวเช่นนายกห้ามฟันกำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วแล้วก็มี อะไรนะคล้ายๆกับทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะ เร่ง จัดการควบคุมราคาสินค้าอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องมาดูแล้วครับคุณผู้ชมฮะว่าสุดท้าย จะเกิดอะไรขึ้น จะสามารถช่วยให้ราคาสินค้าลดลงช่วยพี่น้องประชาชนได้หรือเปล่า ส่วนข่าวอื่นๆบ้างนะฮะที่ไม่เกี่ยวกับการเมือง อันนี้น่ากลัวมากเลยฮะเขาบอกว่า ช็อก หมอทำคลอด ดึงทารกหัวขาดฮะโหข่าวสดออนไลน์รายงานมาฮะ เกิดที่บราซิลฮะ อู้ ดึงทารกเพศชายระหว่างทำคลอดฮะแต่เด็กศีรษะหลุดเสียชีวิตก่อนจะลืมตาดูโลกฮะ โอ้ เขาจะใช้วิธีธรรมชาติคลอดนะฮะแล้วไม่สำเร็จนะครับ สุดท้ายได้ยินเสียงบางอย่างหักดังกรอบ เอ๊ะ เออ หมอก็ซวยไปฮะอย่างนี้ฮะนะ อีกอันนึงบอกทีวีดูทีวีมากอ้วนมากฮะจริงเหรอนี่ <laughs> อย่าไปอ่านมันเลย <laughs> ไม่จริงหรอก <laughs> ดูทีวีมากอ้วนมากมีข่าวอย่างนี้ด้วยเหรอ และอันนี้ฮะอุทาหรณ์แม่เอาลูกวัยเจ็ดเดือน ใส่รถเข็นเดินห้างพี่ชายจอมซน ขึ้นไปรถพลิกคว่ำหนูน้อยหัวฟาดพื้นสลบครับนี่เมืองไทยเราเองฮะที่ชลบุรีครับคุณผู้ชมฮะ ยังไงก็ระวังนะครับเพราะว่า เด็กๆครับเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ จะชอบนั่งกันบนรถเข็นนะฮะมันก็จะมีทั้งแบบรถเข็นที่มีที่เด็กนั่ง แต่บางห้างก็ไม่มีนะฮะพ่อแม่ก็เอาลูกเนี่ยไปใส่ใน ที่ที่จะใส่ของครับเออที่ต้องระวังครับเป็นข่าวที่เป็นอุทาหรณ์ได้ฮะ คือเอาลูกเจ็ดเดือนใส่พี่ชายขึ้นไปนั่งด้วยรถพลิกคว่ำมาลูกเจ็ดเดือนสลบ โอ้ ประเด็นของเราเนี่ย คือประชาธิปัตย์ขู่ยุบเพื่อไทยใช่ไหมฮะ ในรายงานข่าวเขาก็มีนะครับเพื่อไทยเอาคืนขู่ยุบประชาธิปัตย์ <laughs> ยุบกันไปยุบกันมาเนี่ยเนี่ย โฆษกพรรคเพื่อไทยลั่นเอาคืนขู่ยื่นยุบประชาธิปัตย์ทำผิดกฎหมายพรรคการเมืองฐานใส่ร้ายฮะ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะคนเดิมก็แฉประชาธิปัตย์ไม่ยอมแจ้งงบดุลเงินบริจาคบริษัทอีสต์วอเตอร์เสี่ยงถูกยุบสูง ประชาธิปัตย์ก็ท้าคุณตู่รีบยื่นยุบพรรคถ้าไม่ผิดต้องมาขอขมาพระแม่ธรณีแจ้งเงินบริจาคตรวจสอบได้ฮะแล้วก็บอกคุณสุเทพรับแต่เอาเข้าสำนักนายกแล้ว เออ และคุณผู้ชมคงได้ติดตามข่าวเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่เขาบอกว่า มีการสำรวจโพลอะไรนะร้อย สิบเอ็ด ที่จะกลับเข้ามาเนี่ย ก็ที่คนจำได้มากที่สุดก็เป็นคุณทักษิณ คุณสุดารัตน์นะฮะ อันดับหนึ่งอันดับสองที่เหลือผมจำไม่ได้เลย <laughs> จำได้แค่สองคนเหมือนกัน <laughs> ที่เหลือหาข่าวไม่เจอครับที่เหลือเป็นใครฮะ จำไม่ได้ครับจำได้แค่สองคน เอาก่อนที่เราจะ คุยกันนะครับต้องตาม ระเบียบของรายการฮะก็ต้องแจ้งรายชื่อผู้โชคดีได้รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่านนะฮะ คือท่านที่โทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็จัดจับฉลากขึ้นมานะฮะแจ้งรายชื่อให้ทราบคุณพลบางซื่อนะครับก็รับไปฮะโทรศัพท์มือถือครับติดต่อกับคุณแอนนะฮะศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่งภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือวันศุกร์นี้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ หนึ่งท่านนะฮะ ก็รับไปเหมือนกันครับ นี่ฮะหมาสามตัวฮะไม่ใช่หมาสามตัว นี่ครับคุณผู้ชมน่ารักมากเลยภาพนี้ เนี่ยหมาสามตัว <laughs> ไม่ใช่ฮะ นี่เจ้าของเขาไปเที่ยวเกาะนางยวนมาผมเห็นในเน็ตผมก็เลยแฮปมามันน่ารักดีแล้วเกาะนางยวนเขาไม่ให้เอาหมาขึ้นนะหมาก็เลยต้องรออยู่ที่ท่าเรือ <laughs> รับโทรศัพท์มือถือไปครับแต่ห้ามให้น้องหมาโทรนะฮะเดี๋ยวน้องหมาจะทะเลาะกันเนื่องจากว่าเราให้ท่านแค่เครื่องเดียวถ้าหมามีสามตัวแล้วจะลำบากนะครับเดี๋ยวหมาทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเอาไปโทรเองนะครับไม่ต้องให้หมาแมวโทรนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอเรียนตรงๆนะฮะว่าอยากให้ใช้ชื่อเดียวนะครับเพราะมิฉะนั้นจะมีปัญหาเวลาจัดส่งของที่ระลึกนะฮะคือท่านใช้ชื่อเดียวโทรไปเรื่อยๆนะฮะบางครั้งเนี่ยท่านก็ได้ของรางวัลซ้ำของที่ระลึกซ้ำได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชื่อไม่จำเป็นว่าท่านเคยได้รับแล้ว เราจับฉลากขึ้นมาเป็นชื่อท่านท่านเคยได้รับแล้วเราจะไม่ให้อีกนะฮะเราถือว่าเราจับฉลากเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับ ขอให้ใช้ชื่อเดียวฮะ คือบางท่านเนี่ยเราก็รู้ฮะ <laughs> เราก็เฉยๆ แต่บางท่านเนี่ยไปเอิญไปได้ของอ่ะแล้วมันซ้ำกันอย่างเงี้ยทีมงานเขานั่งเขาสังเกตอยู่เนี่ยนะครับมันก็ เอ่อไปแย่งสิทธิ์คนอื่นเขานะครับก็ต้องขอความกรุณาเรียนกันให้ทราบ นะฮะขอให้ใช้ชื่อใดชื่อหนึ่งชื่อเดียวในการร่วมแสดงความคิดเห็นกับทางรายการนะครับแล้วก็ขอความกรุณาอีกข้อหนึ่งคือว่าอยู่ที่ไหนบอกเขาอยู่ที่นั่นนะฮะ เช่นอยู่ยะลาบอกอยู่ยะลาฮะ อยู่สุพรรณบอกอยู่สุพรรณเพราะบางทีเราอยากรู้เหตุการณ์ที่บริเวณสถานที่ที่ท่านอาศัยอยู่ เนี่ยว่าเป็นยังไงส่วนท่านที่ มีเหมือนกันครับเมื่อก่อนบอกเป็นเซลล์ว่ะคุณจิมมี่ย้ายไปหลายที่ทำยังไง <laughs> นี่ ก็เอาที่บ้านละกันง่ายๆที่ที่ท่านคุ้นเคยที่สุดนะครับนะฮะอ่าสายแรกนะครับสวัสดีครับ
มีมีหลายชื่อด้วยอ่ะ
คุณวิวัฒน์เชิญครับ
นะมีหลายชื่อด้วย
มีหลายชื่อครับ
โอ้โห อะไรวะใจคอจะชื่อหลายชื่อหลายที่อยู่
เอ้าพวกคุณวิวัฒน์นี่เคยเปลี่ยนเป็นแดงทุกวันเลยผมจำได้
อันนี้นามแฝงนามแฝง
เอาน้ำแฝง
ใช่ เขาเวลาไปโฟนอินไปที่นู่นหรือส่งเอฟไปไหนเราก็จะใช้แดงทุกวันไปทั่ว
อ๋อ
อ่า แล้วก็ตั้งกลุ่มเล็กๆนะ
ครับ
กลุ่มที่นปชที่คิดเห็นแตกต่างจากทั่วๆไป
อ่าแล้วแดงทุกวันแล้วไม่ร้อนนะครับ
แต่ก็เป็น นปช อะไรนะ
มันไม่ร้อนอ่ะแดงทุกวัน
อ๋อ อ่ามันมันเป็นสัญลักษณ์ที่เรา มั่นใจว่ามาถูกทางแล้วแต่
อ๋อครับ
นปชส่วนหนึ่ง แต่แม้แต่แกนนำก็มาถูกทางแต่ก็ยังเดินทางไม่ถูก
อือฮึ
อ่าจริง
อืม
ไอ้โรงเรียนเนี่ยบดินทร์เนี่ยแต่มันเป็นมาตั้งนานแล้วนะคุณจิมมี่
ครับ
มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแปะเจี๊ยะเนี่ย
ครับ
แต่นี่คือปัญหาของการศึกษาของลูกๆหลานๆนะ
อือฮึ
ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนถ้ามามันถ้ามันจริงใจเรื่องพวกนี้นะมันทำได้
ครับ
งบประมาณเนี่ยคุณทุ่มไปเลยเรื่องพวกนี้ปล่อยให้เด็กๆมันได้เรียนเต็มที่
อือฮึ
ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าโอ้โห ตรงนั้นตรงนี้
อืม
สมัยลูกผมเนี่ยก็ไปเป็นแบบนี้พาไปสอบไปนั่นนี่ คุณเอาโซนไหนโซนหนึ่งบริเวณเหมือนกับสส คุณคุมไปห้า ห้าสี่ห้าอำเภอสามอำเภออย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมกทมก็จะเป็นเขตเขตเขตนี้โรงเรียนอะไรเนี่ยคุณภาพของการสอนเนี่ย ครูต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องจ้างให้เขาเต็มที่ครูเนี่ยมันเป็น มันเป็นทรัพยากรที่ต้องทำให้ลูกหลานเราฉลาด มีคุณภาพมันมีผลต่อประเทศนะ
อ่าฮะ ครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่แต่รัฐบาลชุดไหนมาส่วนใหญ่จะเอาเป็น เอาเป็นเรื่องที่สามที่สี่ไปไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนึ่ง
อ่าแล้วคุณคุณ
มัวแต่ไปวุ่นวายเรื่องของการหาชื่อเสียงไปทางอื่นมากกว่า
ครับ แล้วคุณวิวัฒน์เห็นด้วยไหมที่เด็กเขาไปนั่งชุมนุมอย่างเงี้ยอดข้าวอย่างเงี้ย
อันนี้เราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่เด็กๆบางทีเราดูแล้วมัน เขาอาจจะเป็นเหยื่ออะไรหรือเปล่า
อืม
อืมมันผู้ปกครองหรือว่าอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะรัฐมนตรีการศึกษาเนี่ย กระทรวงศึกษาเนี่ยมันต้องจัดการอะไรให้เป็นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยให้เขาได้มั่นใจว่าลูกหลานเขาได้เรียนอย่างเต็มที่
ครับ
มันเป็นอนาคตของประเทศนะ
อ่าฮะ
เรื่องประชาธิปัตย์ที่จะยุบเพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
มันมันเป็นไปได้นะคุณจิมมี่เพราะว่าเวลานี้ แกนนำนปชกับพรรคเพื่อไทยฝ่ายกฎหมายเนี่ย เขามาถูกทางอย่างที่ผมบอกแต่เขากำลังจะเดินทางผิดอยู่ทุกวันเนี่ย
อือฮึ
ก็คุณนะไม่จัดการในคนทำผิดกฎหมายผมก็พูดกับคุณจิมมี่ตั้งหลายครั้งว่า
ครับ
พลเอกสนธิกับอภิสิทธิ์นี่เขาคิดดีปรารถนาดีกับประเทศไหมแน่นอนนะเขาก็คิดดีปรารถนาดีต่อประเทศแต่เขาทำผิดกฎหมายตั้งแต่แรกเลย
อือฮึ
นี่คือกบฏต่อราชอาณาจักรคุณปล่อยได้ยังไง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกตปปส ถูกพลเอกสนธิ แต่งตั้งมาคุณจิมมี่เขาเป็นพลเอกสนธิเป็นอำนาจแทนพระมหากษัตริย์ได้อย่างไง นี่คือปมแรกของสังคมที่คุณต้องทำนะ
ครับ
ฝ่ายฝ่ายนปชกับเพื่อไทยเวลานี้คุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ หาช่องโหว่ช่องอะไรนี่ตัดสิทธิ์กันจนโอ้โหเนี่ยสังคมมันไม่รู้ชาวบ้านเขาไม่รู้ ก็ไม่เคยพอใจก็ไปด่าศาลด่าอะไรไม่ใช่มันตัวบุคคลต่างหากที่เขาทำผิดอยู่ทุกวันนี้
อืม แล้วตกลงคิดว่าจะถูกยุบไหม
เอามันเป็นไปได้สูงเลยแหละเพราะว่าคุณเองไม่เล่นเขาตั้งแต่เรื่องเขาที่เขาทำผิดเขาก็จะเล่นคุณแหละตอนนี้ เขาเขาทำได้ทุกอย่างเพราะเขาเขารู้ตัวนี่เพราะเขาเริ่มต้นมาเขาทำผิดมาตั้งแต่ต้น
แล้วแล้วเนี่ยคุณขวัญชัยไพพนาเขาบอกว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยถูกยุบจะเกิดจลาจลเนี่ยจริง
เข้าทางเขาเลยนะคุณคิดได้ยังไงเวลานี้นปชคุณยังแก้ออกคุณแก้ทางไม่ออกในเรื่องเผาบ้านเผาเมือง
อือฮึ
เพราะผมเคยคุยกับคุณจิมมี่ผมบอกเขาไม่เห็นด้วยที่ราชประสงค์คุณไปเอายางไปกองเอาเหล็กแหลมไปปักได้ยังไง
ครับ
เราต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
อืม โอเคครับคุณวิวัฒน์ขอบพระคุณฮะสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับ
นะอ่าคิดเห็นแตกต่างกันยังไงแสดงความคิดเห็นกันได้ฮะ เรื่องเรื่องไอ้นี่ฮะเรื่อง นักเรียนเนี่ยรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยนายสุชาติธาดาธำรงเวชนะฮะบอกว่า กรณีนักเรียนจบม สาม โรงเรียนบดินทร์เดชาห้าคนชุมนุมอดข้าวประท้วงบริเวณหน้าทำเนียบเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้ได้เข้าเรียนต่อชั้นม สี่เนี่ยนะครับบอกว่า ได้ไปพูดคุยกลุ่มนักเรียนที่อดข้าวประท้วงและกลุ่มผู้ปกครองแล้วโดยเสนอจะช่วยเหลือด้านการหาโรงเรียนคู่พัฒนาและโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนบดินทร์เดชาให้แต่ยังไม่เป็นผล แล้วก็ยืนยันว่าการรับนักเรียนชั้นม สี่ ต้องเป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้ได้รับข้อมูลมาด้วยว่าการออกมาเรียกร้องของนักเรียนกลุ่มนี้น่าจะมีใครอยู่เบื้องหลังอ่ะ จริงหรือไม่ฮะรัฐมนตรีมาพูดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมคิดยังไงฮะหรือว่าเด็กเขาอาจจะอยากได้ที่เรียนอย่างเดียวจริงๆไหนทำไมรัฐมนตรีศึกษาบอกมีเรื่องการเมือง ซะงั้นหรือหรือว่าเป็นการเมืองจริงฮะ นายสุชาติคุณสุชาติยังบอกโดยดูจากป้ายที่เขียนข้อความต่างๆเช่นข้อความที่ต่อว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบดินทร์เดชาโดยน่าจะมีกระบวนการทางการเมืองมาหลอกใช้นักเรียนกลุ่มนี้ ขณะนี้รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอยู่เบื้องหลัง ผมจึงได้ให้นายอนันต์นายอนันต์เนี่ยก็คือรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานไปแจ้งความไว้ที่สน.ดุสิตเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว อืม แต่ที่เขาเป็นข่าวมาตอนแรกเขาบอกว่าก็เพราะว่าท่านรัฐมนตรีนี่แหละ มีนโยบายให้จ่ายค่าแปะเจี๊ยะได้ เออซึ่งไม่น่าเอาเรื่องแปะเจี๊ยะมาพูดเลยเก้าอี้มีสิทธิ์สั่นคลอน <laughs> สวัสดีครับ คุณณัฐชัยภูมิเชิญฮะ เชิญครับคุณณัฐ เชิญครับได้ยินไหมฮะ พูดได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณ
ครับ